Novel voice channel เอาละค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Novel voice channel คุณยังอยู่กับพลอยเหมือนเดิมค่ะ ก็อยู่กันที่คุณหมอที่รักบทที่สี่แล้ว ชื่อตอนว่าค่ำคืนแห่งความผิดพลาด อ่ะแค่ชื่อตอนก็รู้แล้วว่ามันต้องมี เอ็น ซี ซึ่ง เอ็น ซี พลอยจะตัดฉับๆเหมือนเดิม ไปหาซื้ออ่านได้ใน E-book หรือเล่มค่ะ เรื่องนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ ไม่ถึงสามร้อยบาท พลอยเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าเนื้อหาข้างในสนุกมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง เวลาพลอยอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะคะ ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ My doctor คุณหมอที่รักของผม บทที่สี่ ค่ำคืนแห่งความผิดพลาด หลังจากวันนั้นที่ได้รับปรึกษาปัญหาชีวิตไป การทำงานในแต่ละวันของหมอเซนก็กลับเข้าสู่สภาวะสงบสุขอีกครั้ง เขาไม่เจอแอมมาหลายวันแล้ว เด็กวิศวะที่ชอบมากวนประสาทเช้าเย็นคนนั้นหายหน้าไป เซนคิดว่าแอมคงมีเรื่องให้จัดการ ทั้งชีวิตนักศึกษาคงไม่มีเวลาว่างมากขนาดจะมาวุ่นวายกับเขา ใจหนึ่งของคุณหมอก็รู้สึกโล่งที่ไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงกับอีกฝ่าย แต่อีกใจก็เหงาอยู่ไม่น้อย หมอเซนแอบรู้สึกว่ารอบตัวเขามันเงียบแปลกๆ ใบหน้าหล่อปนหวานสะบัดไปมา พยายามสลัดความคิดนั้นออกจากหัว เหงาบ้าอะไรกัน เขาต้องดีใจอยู่แล้วที่เด็กนั่นหายไปสักที ชีวิตจะได้ปกติสุขมาบ้าง วันนี้มีนัดไปวันเกิดไอ้ปอนอะที่ร้านปลาตองข้างมหาลัยเก่าจำได้ไหม คุณหมอมีนาการที่เพิ่งราววอร์ดเสร็จเปิดประตูห้องเข้ามาหาเพื่อนรัก ยังไม่สนใจเคาะประตูตามมารยาทเหมือนเคย เจ้าของห้องที่นั่งอ่านเอกสารรักษาคนไข้รายล่าสุดอยู่นั้น ถึงกับถอนหายใจออกมาแรงๆหลายครั้ง เรื่องแค่นี้เองมีน ส่งข้อความมาก็ได้ นี่รบกวนเวลางานนะ อีกครึ่งชั่วโมงก็เลิกงานแล้วนะเพื่อนเซน นี่สองทุ่มแล้วเหรอ ก็เออสิครับ หมอเซนขมวดคิ้วก่อนจะหันไปมองนาฬิกา วันนี้เขาเข้าเวรถึงสองทุ่มครึ่ง และมีนัดไปเลี้ยงวันเกิดน้องชายคนสนิทต่อ คุณหมอหน้าหวาน เอนตัวพิงพนักเก้าอี้ แล้วนวดขมับตัวเองช้าๆ ก่อนจะเอ่ยตอบเพื่อนที่ยืนอยู่ด้านหน้า กูเอาเสื้อมาเปลี่ยน เดี๋ยวออกจากที่นี่ก็ไปกันเลย ก็ต้องเป็นงั้นอยู่แล้ว หมอมีนว่าก่อนจะเดินกลับไปห้องทำงานของตนต่อ ทิ้งให้หมอเซนนวดขมับพักสายตาตัวเองไปทั้งอย่างนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที รถมินิคันสวยจอดลงหน้าร้านปาตองที่คึกครื้นไปด้วยวัยรุ่นที่มาสังสรรค์กัน หมอเซนเปลี่ยนมาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดาแต่ปลดกระดุมสองเม็ดแล้วพับแขนเสื้อขึ้น ทำให้เขาดูเป็นหนุ่มร่างโปร่งที่หล่อเหลาจนสาวๆต่างมองกันเป็นแถบหมอเซนเดินเข้าไปในร้านพร้อมคุณหมอมีนาการเพื่อนสนิทตรงไปทางโต๊ะของปอนรุ่นน้องที่รู้จักกันดีเด็กๆในกลุ่มนั้นกำลังนั่งสังสรรค์กันยกมือไหว้ขึ้นต้อนรับ ถ้าใครได้รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่กำลังยกเหล้าซดกันเอาเป็นเอาตายนี้คือนักศึกษาแพทย์ปีสี่แล้วก็คงตะลึงตาค้างแน่ ในเขาว่ากันว่าคุณหมอเป็นพวกรักษาสุขภาพและอนามัยไอ้พวกเนี้ยเล่นดื่มไม่เกรงใจตับกันเลย ไงปอนสุขสันต์วันเกิดนะน้องรัก ปีเนี้ยขอให้นอนเฝ้าอาจารย์ใหญ่ได้โดยไม่ต้องห้อยพระห้าองค์บนคอ หมอเซนเริ่มอวยพรที่เหมือนจะเป็นการแซวเสียมากกว่า ปอนผู้เป็นเจ้าของวันเกิดโอดครวญเสียงสูงก่อนจะทำท่าออดอ้อนเมื่อเห็นกล่องนาฬิการาคาแพงในมือรุ่นพี่ โอ้ยพี่เซนครับผมรักในการเป็นหมอก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีกฎข้อไหนบอกเอาไว้ว่าห้ามหมอกลัวผีนะพี่ เหมือนที่ไม่มีกฎข้อไหนบอกว่าห้ามหมอดื่มเหล้าไงครับ มึงเถียงไปน้ำขุ่นๆนะปอนเหล้าอะดื่มได้แต่ตอนทำหน้าที่ก็ควรเลี่ยง พี่รู้เราเหนื่อยและอยากผ่อนคลายแต่อย่ามาอ้างให้เสียชื่อหมอได้ไหมหืม เพื่อนๆในกลุ่มหัวเราะชอบใจเมื่อเห็นคนปากดีอย่างปอนโดนหมอเซนเอากล่องนาฬิกาที่เป็นของขวัญนั้นทุบกลางกระหม่อมอย่างไม่ออมแรง ความเป็นกันเองนี้ทำให้พวกเขานึกย้อนไปถึงวันวานก่อนที่รุ่นพี่อย่างมีนและเซนจะจบไป เอาน่ะพี่เซนอย่าตบหัวไอ้ปอนมันมากเลยพี่ นั่งดื่มกับพวกผมดีกว่าคิดถึงพี่จะแย่แล้วมาอัปเดตชีวิตให้น้องๆฟังหน่อยสิ หนึ่งในแก๊งเด็กปีสี่ว่าหมอเซนเองก็ไม่ได้คิดขัดใจอะไรเขานั่งลงตรงที่ว่างข้างปอนก่อนจะรับแก้วเหล้าจากมีนมาดื่มพอเป็นพิธีจากนั้นจึงเริ่มตอบคำถามเด็กแสบที่อยากรู้อยากเห็นกัน ในระหว่างที่กำลังฉลองวันเกิดและระลึกความหลังวัยเยาว์อยู่นั้นหางตาของคุณหมอคนเก่งก็เหลือบไปเห็นร่างสูงของใครบางคนที่คุ้นตาฟุบลงอยู่โซนบาร์ของร้าน ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ อาชีรวัตรคิดในใจอย่างสงสัย มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเลยอยากจะทำเหมือนไม่ใส่ใจไปซะ แต่เพราะเห็นว่าอีกคนเงยหน้ามากระดกแอลกอฮอล์อย่างไม่ลดละก็ตัดใจทิ้งไม่ลง ในฐานะคนรู้จักมันทำไม่ได้จริงๆ อีกทั้งคนตรงนั้นเองก็ดูเครียดมากๆด้วย ร่างสูงลุกจากที่นั่งบอกน้องๆและเพื่อนสนิทว่าจะไปเข้าห้องน้ำก่อนจะเดินหลบไปคว้าข้อมือหนาของชายหนุ่มที่กำลังกระดกแก้วน้ำสีอัมพันธ์อย่างเอาเป็นเอาตาย พอได้แล้วแอม คุณเมาแล้วนะ เขาเอ่ยเรียกคนอายุน้อยแต่ตัวโตกว่าเสียงดัง เด็กวิศวะหันมาหรี่ตามองอย่างไม่ชอบใจ ก่อนจะชะงักไปเมื่อเห็นว่าเป็นหมอเซนที่ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันมาหลายวัน หมอ ผมเอง ไม่เห็นมาก่อกวนตั้งหลายวัน นึกว่าเรียนหนัก ที่แท้ก็แอบมาเกเรดื่มเหล้าอยู่นี่เอง หมอมาที่นี่ได้ยังไง แอมดูจะมึนเล็กน้อยถาม หมอเซนถอนหายใจ ผมโตแล้วนะ จะไปไหนมาไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของผม นี่หมอกำลังกวนตีนผมอยู่ปะเนี่ย พูดจริง หมอเซน หน้าหล่อขึงขังขึ้นจนคนมองหัวเราะลั่น โอเคโอเค ไม่แกล้งแล้ว ก็เห็นเครียดๆ ในฐานะคนที่โดนคุณก่อกวนประจำ ผมเลยห่วง เป็นอะไรไปล่ะพ่อหนุ่มวิศวะ ปรึกษาผมได้นะ เพราะผมเป็นหมอ แอมอึกอักและมีสีหน้าลำบากใจอย่างเห็นได้ชัดกับคำถามของคนข้างๆ ถ้าคุณไม่สบายใจจะเล่าก็ไม่เป็นไร ผมไม่ก้าวก่ายอยู่แล้ว ผม หืม หมอมากับใครเหรอ เอ้า เปลี่ยนเรื่องซะงั้น หมอเซนแทบอยากจะคว้าขวดเบียร์คนข้างๆ ฟาดใส่ไอเด็กหัวแข็งนี่เหลือเกิน เขาอุตส่าห์ลุ้น แต่จนแล้วจนรอด หมอหนุ่มก็ทำได้แค่ถอนหายใจอย่างปลงๆ นี่วันเกิดรุ่นน้องนะ มากับเพื่อนที่เป็นหมอด้วยกัน เหรอครับ ใช่ แล้วความเงียบก็เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาสองคนอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเด็กตัวโตไม่พร้อมจะระบายจริงๆ หมอเซนจึงเลือกที่จะไม่ตื้อถาม ผมกลับโต๊ะดีกว่า คุณก็อย่าดื่มหนักล่ะ จะมาแค่นี้เหรอ เซนพยักหน้า อืม เป็นห่วงคุณเฉยๆ เห็นเด็กบ้าๆนั่งซึมยกเหล้ากรอกปากแล้วทำใจไม่ได้จริงๆ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาเผยรอยยิ้มให้กับหนุ่มวิศวะได้เห็น ก่อนจะลุกขึ้นเดินออกไป แอมมองตามแผ่นหลังบางนั้น จนกระทั่งคุณหมออาชิรวัตรไปนั่งโต๊ะเรียบร้อย ในใจของร่างสูงเริ่มเกิดความลังเลบางอย่าง เขาหันมากระดกเหล้าในแก้วเข้าปากอีกอึกใหญ่ ความคิดในหัวตีกันไปมาจนวุ่นวาย หรือหมอเซนจะเป็นทางออกของเขาจริงๆ เที่ยงคืนยี่สิบนาที เดี๋ยวกูไปส่งไอ้ปอนเองเซน มึงกลับไปพักก่อนเลย เสียงทุ้มของคุณหมอมีนาการเอ่ยบอกกับเพื่อนรัก ในขณะที่กำลังหิ้วปีกรุ่นน้องตัวดีโยนใส่เบาะหลังของรถ ดูเอาเถอะ สภาพเจ้าของวันเกิด เมาเละจนจำแทบไม่ได้ว่านี่คือนักศึกษาที่สอบเข้าด้วยคะแนนสูงเป็นลำดับที่สามของชั้นปี รุ่นพี่ทั้งสองส่ายหน้าระอาใจ ไม่โตกันสักทีเด็กพวกนี้ พอปล่อยผีหน่อยเอาใหญ่เลย หมอมีนบ่น เอาเธอ ปล่อยมันบ้าง ดีที่น้องคนอื่นไม่เมามาก ดูแลตัวเองได้ ยังไงกูฝากมันด้วยแล้วกัน เซนตบบ่าเพื่อนเพื่อให้กำลังใจ มีนเบ้ปากหมั่นไส้ ถ้าไม่ใช่ว่าหอมันพักอยู่ใกล้บ้านกูอย่าหวังเลยว่าจะไปส่ง ให้แม่งนอนกับหมาเฝ้าร้านเหล้านี่แหละ มึงก็พูดแบบนี้ทุกทีมีนรีบไปได้ละดึกแล้ว หมอเซนยืนส่งเพื่อนจนรถของมีนลับสายตาไปเขาถึงได้เดินกลับไปที่รถของตัวเองบ้าง พรุ่งนี้จะตื่นไหวไหมเนี่ย เสียงใสบ่นเบาๆก่อนจะกดรีโมทปลดล็อกมินิคันเก่งร่างเพรียวเปิดประตูเข้าไปนั่งแต่ยังไม่ทันสตาร์ทรถก็ต้องตกใจเมื่อมีอะไรบางอย่างกระทบกระจกข้างที่นั่งคนขับอย่างแรง เวน เซนอุทานออกมาเมื่อหันไปดูต้นเสียงแล้วพบว่าเป็นหน้าของคนที่เจอในร้านเหล้าแนบกับกระจกอย่างสนิทสนมจนแก้มยุบไปข้างหนึ่ง ไอเด็กแอม เขามองเฮดวิศวะที่หน้าแดงก่ำพยายามเปิดประตูรถอย่างเอาเป็นเอาตายไอเด็กเวรนี่มันคิดว่ามินิคันละบาทสองบาทหรือไง กูเก็บตังค์ตัวเองซื้อเกือบตายเลยนะเว้ย เออเออเปิดก็ได้ สุดท้ายเขาก็ต้องยอมปลดล็อกประตูให้อีกฝ่ายแอมที่เปิดเข้ามานั่งหันมองเจ้าของรถด้วยสายตาเคืองๆ หมอ อะไรเสียงดังทำไม หมอเซนชักสีหน้าไม่พอใจทันทีเมื่อถูกคนที่อายุน้อยกว่าตะโกนใส่กลิ่นแอลกอฮอล์ที่โชยจากเสื้อของอีกฝ่ายทำเขาเดาได้ว่าคงดื่มหนักมากแน่นอน นายเมาแล้วนะ กินเหล้าก็ต้องเมาดิถามมาได้ เสียงทุ้มต่อว่าก่อนจะสบตาเยิ้มๆของตัวเองเข้ากับคุณหมอ ช่างมันก่อนเหอะ คืนนี้ขอนอนด้วยดิ ฮะ คนถูกขอเบิกตากว้างอย่างตกใจไอเด็กนี่นึกยังไงมารบกวนเขาที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานมันเอาความเกรงใจไปทิ้งไว้ไหนหมด นะหมอ คืนนี้นอนกับผมนะ แอมบอกย้ำ ประโยคขอร้องของคุณมันฟังแปลกๆนะไอ้คุณเฮดวาร์กช่วยเรียบเรียงใหม่อีกทีสิ บ้านคุณอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปส่งเขายังคงใช้ไม้เดิมคือการตอบคำถามด้วยคำถามไปเผื่อคนเมามันจะมีสติขึ้นมาบ้าง หมอเซน ผมอยากนอนกับพี่ โว้ยไอเด็กบ้ามึงเมาจนเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยเรียบเรียงคำถามโดยใช้สติหน่อยถ้าใครได้ยินคิดลึกอะ <laughs> หัวเราะอะไร หลุดมาจนได้ เมื่อกี้พูดคำหยาบนะหมอ เซนเบิกตากว้างเอามือปิดปากทันทีเขาไม่เคยหลุดต่อหน้าคนอื่นมาก่อนนอกจากหนึ่งที่เป็นน้องชาย ความเป็นหมอทำให้คุมอารมณ์ได้ดีแต่ไม่คิดว่าจะมาตกม้าตายเพราะคนเมา Have สติเซนเราเป็นหมอเราต้องสุขุม คุณช่วยเลิกกวนประสาทผมสักทีสรุปบ้านอยู่ไหน เวรกรรมอยู่ๆไอ้เด็กปากสุนัขก็ซบมาที่ไหล่เขาตกใจเกือบผลักออกแต่น้ำอุ่นๆที่หยดลงมาบนเสื้อก็ยั้งมือเอาไว้ แอม คุณร้องไห้เหรอ ร่างสูงฟุบหน้าลงอย่างคนหมดหนทาง ให้ผมอยู่ด้วยคนนะ คืนนี้ผมไม่ไหวจริงๆ ไม่รู้ว่าเพราะสงสารหรือเห็นใจ แต่สุดท้ายคนเป็นหมอก็ยอมให้เด็กที่ตัวเองไม่ชอบหน้าเข้ามาพักที่คอนโดจนได้ เขาเข้าใจดีว่าทุกอย่างคงเกินจะรับไหวในวันเดียว ยังไงเด็กก็คือเด็กละนะ คอนโดหมอเซน คุณไปอาบน้ำซะไป กลิ่นหึงขนาดเนี้ย ผมไม่ให้นอนที่เตียงหรอกนะ เขาบอกแขกที่มาขอค้างคืนกระทันหัน พร้อมกับยื่นผ้าเช็ดตัวให้ คนเมาที่ยืนอยู่มองแต่ไม่ได้รับไป หมอว่า ไอ้แทนเห็นผี เพราะมันเป็นบ้าจริงๆเหรอ เซนขมวดคิ้วมุ่น ไอเด็กบ้านี่เป็นอะไรอีก อยู่ๆก็ถามขึ้นมา ไม่เชิงหรอก รุ่นน้องคุณแค่มีอาการทางจิตอ่อนๆเท่านั้น ผมเองก็ไม่ใช่จิตแพทย์โดยตรง วิเคราะห์มากก็ไม่ได้ แต่จากที่ดูเขายังสามารถรักษาให้หายได้นะ คนเป็นหมอตอบตามความจริง แอมหลบสายตาทำท่าคิดอะไรบางอย่าง หันมาอีกทีก็ลงมือรวบตัวเจ้าของห้องเดินไปเหวี่ยงลงบนเตียงนุ่ม โดยไม่ให้อีกฝ่ายตั้งตัว เฮ้ย ทำอะไรวะ เซนตกใจรีบผลักอกคนที่คร่อมเขาอยู่ แต่ถูกมือใหญ่รวบขึงไว้ซะก่อน หน้าหล่อๆของเฮดวิศวะก้มลงมาชิดหน้าใสๆของหมอหนุ่ม ถ้าผมบอกหมอว่า ผมเองก็เห็นไอ้นินล่ะ หมอจะว่าผมบ้าด้วยไหม คุณหมอที่วันนี้เหนื่อยล้ามาทั้งวันอาปากค้างอีกรอบ เขาเลิกดิ้นแล้วมองคนข้างบนอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แอม คุณเมาเกินไปแล้วนะ วันนี้คงเจออะไรมาเยอะ ไปอาบ ผมมีสติดีหมอ มีสติดี ตั้งแต่ที่ไอ้แทนมันโดนตำรวจจับไป ผมก็เห็นไอ้นินวนไปวนมารอบๆตัว ผมคิดว่านี่คือผีน้องรหัสที่ตามมาแก้แค้น ที่ผมช่วยอะไรมันไม่ได้ แล้วหมอก็บอกว่าอาการนี้คือภาพหลอน คือโรคจิต ผมไม่คิดว่าจะเห็นแบบเดียวกับไอ้แทน แต่ถ้ามันจริง ผมก็เป็นบ้าเหรอหมอเซน ผมเป็นโรคประสาทเหรอ ทำไมชีวิตกูต้องเจออะไรแบบนี้ หมอเซนคิดอย่างละเหี่ยใจ ทำไมเรื่องมันถึงไม่จบสักที นายนินเนี่ยสรุปเป็นภาพหลอนหรือผีกันแน่ เขามองแอมก็เห็นว่าทุกอย่างปกติดี ไม่ได้มีความคิดต่อต้านหรือรุนแรงแบบแทน ไม่เหมือลอยพูดคนเดียว ไม่คิดอะไรไปเองโดยไม่มีมูลความจริง เด็กนี่มันก็น่าจะปกติดี ทำไมบอกเห็นคนตายวะ นินเขาพูดอะไรกับนายหรือเปล่า ไม่ ผมเห็นมันเดินไปเดินมา บางทีก็ยืนนิ่งๆอยู่ปลายเตียง มันไม่ได้พูดหรือทำอะไรที่น่ากลัว แต่มันจะมาหาทุกวัน อะไรนะ เห็นแต่ไม่ได้ยินเสียงเหรอ เอางี้นะ พรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปหาเพื่อนผม เขาเป็นจิตแพทย์อันดับหนึ่งของโรงพยาบาลเลย ต้องหาทางรักษาได้แน่ นี่ผมป่วยเป็นโรคจิตจริงเหรอหมอ คนด้านบนเพิ่มแรงกดที่ข้อมือทั้งสองข้างจนเซนนิ้วหน้า เขากัดฟันแล้วพยายามพูดหวานล้อมดีๆ เพราะเสียเปรียบอยู่ อย่าให้กูหลุดไปได้นะมึง พ่อจะตีให้สลบแล้วจับโยนลงระเบียงไปเลย นายอาจคิดมากเกินไปก็ได้ อาการแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยกับคนที่เจอความเครียดสูง แต่มันรักษาได้อย่าห่วงเลย ผมจะช่วยเอง ดังนั้นปล่อยมือก่อนได้ไหม แอมทำท่าคิดหนัก แรงที่กดค่อยๆคลายลงเล็กน้อย แต่พอหนุ่มวิศวะหันไปมองข้างเตียง ก็หันกลับมาทำตาดุอีกครั้ง พร้อมออกแรงกดลงมาหนักกว่าเดิม โอ๊ย เจ็บนะ มันมาแล้วหมอ มาแล้ว ใคร ไอ้นินไง มันโผล่มาแล้ว คนตรงหน้าลุกลี้ลุกลนอย่างสติแตก หมอต้องช่วยผม ยังไง แล้วทำไมฉันต้องช่วย นายเจอมาสามวันแล้วนี่ ก็จัดการแบบเก่าไปสิ ทุกคืนผมต้องหาผู้หญิงมานอนด้วยตลอด เพราะไม่อยากคิดมาก เซ็กมันทำให้ลืมความกลัวไปได้ชั่วคราว งั้น นอนกับผมทีหมอเซน เชี่ย ขอกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ ไม่ เซนดิ้นอีกครั้ง ทั้งที่เป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่ด้วยความเมาหรือเปล่าไม่รู้ ที่ทำให้แอมมีแรงเยอะขนาดนี้ คนที่คล่อมตัวเขาอยู่ไม่ได้สนใจคำปฏิเสธ หรือแรงต่อต้านแม้แต่น้อย หน้าหล่อก้มลงมาสูดความหอมจากซอกคอขาว แล้วกดริมฝีปากลงไปดูดเม้มรุนแรงจนเกิดรอย คนโดนกระทำพยายามเบี่ยงคอหลบ แต่กลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายใช้ลิ้นเลียไปที่หูอย่างหื่นกระหายแทน อะ แอม ผมเป็นผู้ชายนะ คุณตั้งสติหน่อยสิ อืม หอม ฟังกูบ้างสิโว้ย มีสติสักทีเด็กบ้า คุณกำลังทำอะไรอยู่ รู้ตัวหรือเปล่า คุณหมอหน้าใสหันกลับมามองคนเมาแล้วตะคอกใส่เพื่อเรียกสติ แต่เป็นการกระทำที่ผิดพลาดมหันต์ เมื่อทันทีที่พูดจบ ริมฝีปากสวยก็ถูกปิดด้วยปากหนา รสชาติแอลกอฮอล์ที่ส่งผ่านมาทำให้สติคล้ายจะลางเลือนลงไปทุกที ความขมปร่าปนหวานของจูบนี้ทำให้เซนเพ้อเปิดปากรับความร้อนแรงที่มากขึ้นกว่าเดิม ตัด เอ็น ซี ที่ตรงนี้ค่ะ ก็ถ้าใครอยากอ่านสามารถอ่านได้ในเล่มหรือ E-book นะ อย่างที่พลอยบอกเนาะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ก็จบบทที่สี่ไปอย่างสวยงามค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการฟังค่ะ ยังไงวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี ไม่สิ ต้องกลางคืนแล้วหรือเปล่า ขอให้คืนนี้ทุกคนนอนฝันดีค่ะ มีความสุขเยอะๆนะ สู้กับวันพรุ่งนี้ต่อไป วันนี้พลอยไปก่อน แล้วเจอกันที่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย